หมดเวลาพี่เลี้ยงเลยครับ ยกที่ห้าเราไฟ มุมแดงน้องมะนาวแอสสันปะตองนะครับ น้ำเงินพลอยมงคลบ้านตากเรดิโอ โอ้หัวใจเกินร้อยจริงๆนะครับ นี่แหละครับมวย แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬา โอ้แต่ว่าพลอยมงคลนี่ เอาเลยนะครับพลอยมงคลตีได้ เอาซ้ายได้สามดอกนะครับ น้องมะนาวจับได้ พลอยมงคลตี ตี โอ้ ลูกนี้โดนเตะแล้วก็ล้มลงไปนะครับพลอยมงคล ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาใหม่ ตีซ้ายซ้าย แยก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  หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ เป็นราวไฟ เกมจบในมิตรภาพเกิดขึ้นเลยครับบนเวที ถือว่าเป็นความสวยงามของ นักมวยนะครับ กรรมการจริยาอินสุริยะนะครับรวบรวมใบคะแนน หันไปที่นักชกมุมแดงนะครับ Red Corner the winner น้องมะนาวแอสสันปะตอง นี่พี่ชาย โฟกัสมอบสร้อยให้เลยนะครับ